ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถที่ถือว่าเป็นตัวจริงในถนนเอเชีย รถที่เป็นเหมือนม้าทำงานประจำองค์กรหรือธุรกิจขนส่งผู้โดยสาร และตอนนี้กำลังจะกลับมาในเวอร์ชันที่ทันสมัยและทรงพลังยิ่งขึ้น ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง Toyota HiAce Commuter ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการผลิตรถ บริษัทท่องเที่ยว หรือครอบครัวใหญ่ที่ต้องการรถ สิบถึงสิบห้า ที่นั่งรุ่นใหม่นี้น่าจับตามองมากๆ เริ่มจากสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็น นั่นก็คือดีไซน์ภายนอกโตโยต้าไม่เคยเน้นความหวือหวาในรถเชิงพาณิชย์ แต่ HiAce รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้กำลังปรับโฉมให้ดูเฉียบและมีความทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่กว้างขึ้นไฟหน้า แอล อี ดี ที่ออกแบบให้เฉียบคมมากขึ้นพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light ตัวรถยังคงรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เน้นการใช้พื้นที่ภายในให้คุ้มค่า แต่ขอบมุมต่างๆถูกเกลาให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นให้ความรู้สึกทั้งใช้งานและดูดีในเวลาเดียวกัน ซุ้มล้อดูแข็งแรงขึ้นและล้อแม็กแบบใหม่เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถที่เคยเน้นแต่การใช้งานล้วนๆ มองจากด้านหลังอาจจะยังคงความเรียบง่ายไว้แต่ก็มีการอัปเกรดเหมือนกันไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่บางลงและเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ซึ่งไม่เพียงแค่ดูดีแต่ยังเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนหรือในสภาพอากาศแย่ๆและกระจกหลังที่ใหญ่ขึ้นทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมองเห็นภายนอกได้ดีขึ้นอีกด้วย ภายในฝากระโปรงหน้า HiAce รุ่นใหม่ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ผ่านการพิสูจน์แล้วในตลาดโลก เครื่องยนต์นี้ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงสองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เพียงพอสำหรับรถตู้ สิบห้า ที่นั่งที่บรรทุกเต็มคันไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นเขาหรือทางด่วน เครื่องนี้จัดการได้สบายๆการตอบสนองของเครื่องนุ่มนวลและด้วยการปรับปรุงระบบจ่ายน้ำมันและ อี ซี ยู คุณจะได้ทั้งพละกำลังและประหยัดน้ำมันไปพร้อมกัน มีข่าวลือว่าโตโยต้าอาจเปิดตัวเวอร์ชันไฮบริดในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งหากเป็นจริงจะเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับประเทศที่ให้ความสำคัญกับรถยนต์พลังงานสะอาด คุณจะได้รถที่บรรทุกได้เหมือนเดิม แต่ปล่อยไอเสียน้อยลงและประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีก ระบบเกียร์หน้าจะยังคงมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติซึ่งเหมาะสำหรับตลาดหลากหลายโดยเฉพาะในประเทศที่ยังนิยมใช้เกียร์ธรรมดา แต่เกียร์อัตโนมัติก็ได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นขึ้นลดความเหนื่อยในการขับระยะไกล ช่วงล่างของรุ่นใหม่นี้ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน แหนบหลังถูกปรับให้นุ่มนวลขึ้น และระบบกันเสียงในห้องโดยสารดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้โดยสารจะรู้สึกสบายกว่าเดิม ไม่ว่าจะเดินทางในเมืองหรือระหว่างจังหวัด สำหรับราคานั้นยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง สองจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปเกียร์อัตโนมัติพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ซึ่งเมื่อเทียบกับความทนทานและมูลค่าขายต่อที่โตโยต้าให้มาถือว่าคุ้มค่ามากโดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการที่มองระยะยาว ส่วนกำหนดการเปิดตัวคาดว่า HiAce สองพันยี่สิบหก จะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงต้นถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก บางประเทศอาจได้เห็นเร็วสุดในไตรมาสแรก และอาจเริ่มเปิดจองล่วงหน้าได้ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นต้นไป แม้ว่าจะเป็นรถเพื่อการพาณิชย์แต่โตโยต้าก็ไม่ลืมเรื่องความสะดวกสบายหน้าปัดถูกออกแบบใหม่เล็กน้อยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วขึ้นไปรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งระบบแอร์ดีขึ้น และเบาะนั่งใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้น ที่สำคัญในรุ่นสูงสุดอาจมีระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเพิ่มเข้ามา เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบช่วยเบรกก่อนการชนซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับรถในกลุ่มนี้ ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถตู้ที่ใช้งานได้จริง ทนทานขับดีและดูทันสมัย Toyota HiAce Commuter ปี สองพันยี่สิบหก น่าจะตอบโจทย์ทุกด้านด้วยความแรงความประหยัดความนั่งสบายและการพัฒนาทางเทคโนโลยี Toyota กำลังพา HiAce ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่โดยยังคงความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือที่ทำให้มันเป็นตำนานบนถนนทั่วเอเชีย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับรถรุ่นต่างๆจาก Toyota และรีวิวที่น่าสนใจอื่นๆ ถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับ HiAce หรืออยากให้เปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ อย่าง Hyundai Staria หรือ Ford Transit ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัย และอย่าหยุดอยากรู้นะครับ